สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็สวัสดีปีใหม่
สวัสด
พี่น้องชาวจีนทุกท่านด้วยนะครับ
ี
อื
<laughs> ต้องบอกว่าซินเจียยุยซินิฮัวใช้นะคะ
ม อ่า
หรือว่าซินเนียนควายเลอร์
ครับ โอ
นี่สวัสดีปีให้ม่จีนกันค่ะ ก็ขอให้มีความสุข
อืมครับ
สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยดูบรรยากาศซะก่อนวันนี้
อ่า อืมครับมีแต่รอยยิ้มนะครับ พี่น้องชาวจีนไปไหนก็แล้วแต่นะครับ
ค่ะ
เสื้อแดงเต็มไปหมดเลยตลาดร้านค้าในพื้นที่กรุงเทพมหานครก็ยังคึกคักแล้วก็ไหว้กันเยอะด้วยนะครับ จุดประทัดปุ้งปังปุ้งปังตั้งแต่เช้า
ค่ะ อา
วันนี้เป็นวันไหว้นะครับ วันพรุ่งนี้เป็นวันจ่าย เพราะฉะนั้นวันจ่ายเดินทางออกต่างจังหวัดระวังด้วยครับ เพราะว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้น ที่จะเป็นตัวอย่างในการรายงานข่าวนี้ เอ๊ะก่อนที่จะรายงานข่าวนะครับ ผมขออนุญาตนะครับ
อุ๊ย คุณสุวิทย์
อ๋อ
อุ๊ย ร้องไห้เลยอะ ขอมา แปด ปีแล้วค่ะ เพิ่งได้เหรอคะ
<laughs> ตกลงจะเอาเอาซองใหญ่หรือซองเล็กก่อนนะครับคุณจะ
แต๊ะเอียเหรอคะ เอาสองซองเลยค่ะ
เอาสองซอง
มา ๆ ๆขอบคุณมากค่ะ
อ๋อ
กำเสียค่ะ
โอเคนะครับ ก็ขอให้ร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงปังปังนะครับมั่งมีสีสุขชิ้นนี้ชิ้นนี้หัวชายครับนี่นะ
อุ๊ย โอ้โฮ ในนี้มีอะไรคะเนี่ย
ครับเนี่ยนะ เออ
มีแบงค์พัน
โอ้โห
อุ๊ย
ดูซะก่อนแบงค์พันหรือแบงค์อะไร
แบงค์พัน
ผมไม่ให้หรอกพันอ่ะ
เป็นเงินดิจิตอลวอลเล็ตได้ใช้ก่อนคนตาย
อ่ะ
โอ๊ย คุณสุวิทย์ ขอบคุณมากค่ะ โอนมาเลยนะคะ
เงินหมื่นชอเลยก็ได้เอาไปอีกเลยถ้าไม่พอครับคุณนิรชา
อ๋อ
ผมให้อีกเลยนะครับสิบใบเป็นหนึ่งแสนบาท
อ้าว อุ๊ย
ครับไม่ได้พูดเล่นครับอ่ะ
อันนี้ของจริงเลยค่ะ อันนี้นะคะเป็นเงินดิจิทัลวอลเล็ตจริง
เอาไปเลยครับหนึ่งแสนบาท
ๆ
อืมครับ
อันนี้คนตายได้ใช้ก่อนคนอยู่ โอ้โฮ คุณสุวิทย์ขอบคุณมากเลยนะคะ นี่ค่ะ เขาทำมาจริง ดิจิทัลวอลเล็ตให้นีรชาไม่เผาแล้วคะ
โอ้ครับ
เดี๋ยวนี้แจกกันแบบนี้
โอ้
ให้บรรพบุรุษนะคะ
นะ
เขียนว่า
นะ
เอ่อคุณนีรชา
อ่า
หนึ่งหมื่น บาท
ไหนไหมเออ
โอ้ยเป็นแบงก์กงเต็กแบบดิจิตอลเลยเหรอคะเนี่ย
เออครับ
ขอบคุณนะคะ ไปซื้ออะไรได้มาคะคุณสุวิทย์
เอาไปหักภาษีได้ด้วยเนี่ยเออครับมาเอาเอาคืนก่อนเดี๋ยวให้ทีหลัง
อ๋อค่ะ ขอบคุณค่ะ อ้าว
อ้าวดูข่าวกันต่อไปนะครับ ตายเนี่ยมีปริศนาตายด้วยความรักตายด้วยเรื่องเงินทองเกี่ยวกับเรื่องของพร
มาอีกแล้วน้องพร
ปรากฏว่าก็มาอีกแล้วนะครับตัวละครใหม่ๆก็เพิ่มปรากฏว่าเมื่อคืนนี้ครับ พรพร้อมกับญาติว่างั้นนะ
มามา
ได้เดินทางนะครับไปพบพนักงานสอบสวนที่สภ.บางประกงใช้เวลาตั้งสามชั่วโมงกว่าๆครับไปเมื่อคืนนี่นะ นะครับเพราะฉะนั้นพอพาไปเมื่อคืนนะครับก็คือว่าไปเป็นแบบที่บอกลับๆบ้างนี่นะ นะครับสถานีโทรทัศน์บางช่องไปทำข่าวไม่ทันแล้วครับคุณอนุชา
แอบมานะ
ก็แอบมานะครับหลังจากที่บอกว่ามาให้ปากคำเสร็จแล้วก็เดินทางกลับไปโน่นครับบ้านเกิดว่าอย่างนั้นนะอยู่ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ
อืม ประจวบ ค่ะ
แต่ทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดฉะเชิงเทราครับพลตำรวจตรีนเรวิทย์สุคนทวิทย์ครับ นี่นะบอกว่าตอนนี้เรื่องของการนำตัวมาสอบนะครับก็คือว่ามาครับ มาเพื่อให้ข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อจะเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีแต่ยังไม่มีข้อมูลชัดเจนนะครับว่าพรเนี่ยจะไปเชื่อมโยงกับคดีการตายของนายใหม่สามีนะหรือเปล่าก็ยังไม่ทราบได้นะครับเพราะว่าต้องหาหลักฐานข้อมูลเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นหลักฐานหรือพยานเนี่ยนะตำรวจไม่หนักใจแล้วครับเพราะว่าต้องทำตามหน้าที่นะครับโดยเฉพาะพี่น้องประชาชนก็มีความสนใจรวมทั้งสื่อสารมวลชนด้วยเพราะฉะนั้นตำรวจบอกว่าจะเก็บหลักฐานให้เร็วที่สุด ส่วนผู้ต้องหานะครับที่อยู่ในเรือนจำตอนนี้ตำรวจบอกว่าจะเดินทางเข้าไปสอบปากคำเพิ่มเติม
ช่างกฤษไง
โดยเฉพาะช่างกฤษนะครับกับ ญาติพี่น้องนี่นะ
อืมโอ๊ต
นะครับโอ๊ตโอ๊ตโอ๊ตนะครับที่เป็นหลานคนหนึ่งนี่นะบอกว่าจะไปทำหน้าที่เร็วที่สุดกันนะครับเพราะว่าคดีนี้เป็นที่สนใจของพี่น้องประชาชนแต่อะไรก็แล้วแต่นะครับตำรวจบอกว่ายังไม่มีความซับซ้อนมากเพราะฉะนั้นเป็นการขับเคลื่อนนะครับของพรหลังจากที่หายตัวไป
ใช่
สองสาม วันนะอืมครับ
อืมคือเรื่องนี้หลายคนก็ถามนะคุณสุวิทย์ว่าตกลงพรผิดไหมจะโดนตำรวจจับไหมจะติดคุกหรือเปล่านะคะตอนนี้ตำรวจก็บอกว่าผิดไม่ผิดยังไม่รู้แต่หลักฐานยังไปไม่ถึงตัวพรค่ะแต่คนหนึ่งซึ่งเห็นต่างเห็นแย้งก็คือทนายไพศาลไปรวบรวมหลักฐานใหม่พร้อมทั้งเปิดตัวพยานคนใหม่เลยค่ะ
อ่าครับ เออ อื มครับ เออครับ เออ อ้าวครับเป็นใครล่ะครับ
พยานคนนี้เนี่ยหูพูดถึงเรื่องใหม่ๆประเด็นใหม่ๆต้องสนใจแล้วคุณสุวิทย์เพราะว่า
เออ ครับเช่น
เขาบอกว่าพรโกหกหมดเลยพี่เชื่อหนูสิ
โอ้
ผู้หญิงคนนี้โกหกทุกอย่างเขาพูดไม่จริงทั้งกับผู้สื่อข่าวและกับตำรวจด้วยนะคะซึ่งทนายไพศาลบอกว่าคดีนี้มันเริ่มซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆค่ะเพราะว่า
อ้าว อื มครับ
มีตัวละครคนใหม่ที่ยืนยันว่าเป็นเพื่อนสนิท
เออ
คืนที่เกิดเหตุนั้นนอนอยู่กับพรกับช่างกฤษด้วยหลังจากที่พรไปเจอศพใหม่แล้วนะคะคนนี้แหละเขาบอกว่า
โอ้ ครับ เออ
พรเนี่ยแปลกๆหลายเรื่องเรื่องแรกเลยก็คือว่าในคืนเกิดเหตุตำรวจมาถามพรว่าตกลงเนี่ยพร
อื มครับ
รู้เรื่องที่ว่ามีคนมาฆ่าสามีตัวเองนี่ไหม
เออ อื ม
แล้วรู้ได้ยังไงว่าใหม่หายไปพรก็บอกว่า
เออครับ
ก็รู้ว่าใหม่หายไปเพราะว่าใหม่ไลน์มาหาบอกว่าใหม่ไปทำผู้หญิงคนอื่นท้อง
อืม
ก็คิดว่าเออแล้วทำไมแฟนตัวเองไปทำผู้หญิงคนอื่นท้องแล้วก็เลยเงียบไปแต่ก็ไปบอกกับตำรวจอีกคนนึงค่ะว่าใหม่มาบอกว่าไม่กลับบ้านนะวันนี้ไม่ว่างแล้วก็เงียบหายไปซึ่งพยานคนใหม่เนี่ยเขาบอกว่าการที่ผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเป็นเมียค่ะแฟนหรือสามีตัวเองเนี่ยไลน์มาบอกว่าไปทำผู้หญิงคนอื่นท้องเป็นไปได้เหรอว่าตัวเองจะเงียบหายไป
เออ อืมครับ เออ อื มครับ
มันก็ต้องโทรตามโทรจิกแล้วว่าพี่พี่ไปทำใครท้องไปทำเมื่อไหร่ยังไงแต่พรกลับไม่พูดอะไรเลยค่ะหายไปเลย
เออ อื ม
แล้วก็เกิดเรื่องไปเจอศพใหม่ที่มอเตอร์เวย์แบบนั้นเลย
ครับ เออ
อันนี้ผิดสังเกตค่ะและเจ้าหน้าที่คนแรกก็บอกว่าพรไปบอกว่าแฟนหรือว่าใหม่เนี่ยจะติดต่อกลับมาเพราะว่ามีเรื่องสำคัญแต่ตำรวจคนที่สองบอกว่าพรบอกว่า
อื มครับ เออ
ใหม่ติดต่อมาว่าไปทำผู้หญิงท้องคือตำรวจตอนนี้ก็งงค่ะพรให้การไม่ตรงกัน
อืมครับ
เรื่องที่สองทันทีที่พรเห็นศพคุณสุวิทย์คุณผู้ชมเชื่อไหม
เออๆ ฮะ ว่า
เห็นไกลๆค่ะคือศพใหม่เนี่ยเสียชีวิตมา สองสาม วันแล้วนะคะก็ขึ้นอืดแล้วแล้วก็ดำไปหมดเลยสภาพไม่เหมือนกับศพหรือผิวเนื้อคนธรรมดาแต่พรจำได้ทันทีค่ะบอกว่า
อืมครับ ว่า
นี่คือศพใหม่สามีหนูเองสามีหนูเอง
อ้าว
ทางกู้ภัยก็ถามว่าพรจำได้ยังไง
อืม
พรก็บอกว่าหนูจำรอยสักได้
โอ
กู้ภัยบ้ อกว่าไม่มีทางเลยค่ะเพราะว่าผิวเนื้อนี่ดำไปหมดแล้วและตอนที่เจอเนี่ยเขาคลุมผ้าขาวแล้วและพรก็บอกว่าหนูจำรองเท้าได้
อื มครับ
รองเท้าก็เป็นรองเท้าที่ขายทั่วไปตามร้านตลาดนั่นแหละค่ะและพวงกุญแจก็ไม่ใช่พวงกุญแจที่จะพิเศษอะไรก็เหมือนกับพวงกุญแจทั่วไป
เออๆ อื
รวมทั้งทุกอย่างที่พรบอกว่ามั่นใจและจำได้นั้นกู้ภัยบอกว่าน้องเขาคลุมผ้าขาวหมดเลยนะน้องเห็นได้ยังไงทำไมถึงมั่นใจแล้วมองจากไกลๆด้วยพยานผู้หญิงคนนี้บอกว่า
มครับ เออ อื มครับ
พรเนี่ยเห็นศพใหม่จากที่ไกลมากนะคะไม่น่าเชื่อว่าไกลแล้วก็คลุมผ้าขนาดนั้นจะจำได้ว่าเป็นสามีตัวเองตามลักษณะของคนเป็นเมียค่ะเวลาเจอศพคนแปลกหน้าก็ต้องคิดก่อนแล้วว่า
อื ม เออ อา
อย่าให้ใช่ผัวตัวเองเลยนะคุณสุวิทย์
เออใช่ครับ
ก็ต้องคิดว่าอย่าเป็นพี่ใหม่เลยขอให้เป็นคนอื่นเถอะแล้วก็ร้องไห้แต่พรก็ร้องไห้จริงๆค่ะพยานคนนี้บอกว่าพรร้องไห้ดังมากค่ะร้องฮือฮือฮืออย่างนี้ตลอดตัวเองในฐานะเพื่อนเลยเอาผ้าจะไปเช็ดน้ำตาปรากฏว่า
อื ม เออๆอืม ครับ
ไม่มีน้ำตาเลยค่ะ
อ้าว เหรอครับโอ้ไปสังเกตขนาดนั้นนะ
ตลอดการร้องไห้ไม่มีน้ำตาออกมาเป็นการร้องแห้งๆแบบนั้นเองค่ะแล้วการที่พรให้สัมภาษณ์กับตำรวจไม่ตรงกันหลายอย่างทั้งเรื่องที่กินข้าวอยู่กับสามีและวันที่ออกไป
อื ม ครับ เออ อืม
รายการรายการหนึ่งที่ช่องสามนะคะก็บอกว่าเปล่าไม่ได้กินข้าวนอนหลับอยู่แล้วเรื่องรถก็ไม่ตรงกันยี่ห้อหลายอย่างค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นก็เลยมาบอกเป็นประเด็นที่น่าสนใจว่าถ้าพยานคนนี้พูดจริงและตบท้ายด้วยว่าพี่ช่วยหนูเหอะ
ครับ เออ อืมครับ อา
พรเนี่ยโกหกหมดเลยค่ะพยานคนนี้ดูมั่นใจนะคะก็อยากให้ทุกคนเชื่อว่าจริงๆแล้วพรนั้นน่าจะมีส่วนรู้เห็นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกก่อนนะคะว่า
ๆอื มครับ โอ้ ว่า
ก็ยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่เพราะว่าหลักฐานยังไปไม่ถึงมีแค่พยานบุคคลพยานทางนิติวิทยาศาสตร์ก็ยังไปไม่ถึงเลยค่ะ
โอ้ครับ อา ๆ อื ม อื ม นะครับ ซึ่งวันนี้ข้อมูลล่าสุดของตำรวจนะครับ บอกว่าหลังจากที่เกิดเหตุแล้ว พรนั้นเกิดอาการเครียด
อยากตายอ่ะ
เครียดจนถึงขนาดว่าอยากจะทำร้ายตนเองนะครับ ถึงตาย
อืม
แต่พรก็รับนะครับ บอกว่าเป็นคนไม่ดี ก็คือว่า
ผิดศีลข้อสาม
เป็นคนผิดศีลนะครับ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี
อืม คุณสวิตอีกแล้ว
เนี่ยนะ
ค่ะ
เมื่อวานนี้ก็ก็พูดไปแล้วนะครับบอกว่าโอ้โห
ก็รับศีลไปหลายรอบ
นะสังคมไทยทำไมสนใจเลยครับ ข่าวนี้เพราะว่าอะไรครับ
ค่ะ
เป็นประเภทที่บอกว่าคบชู้สู่ชาย
อืม
ชายสามโบสถ์หญิงสามผัวก็ว่าไปแล้วนะครับ ก็คือว่ามันเป็นสุภาษิตเลยนะครับ แต่วลีเด็ดของคนไทยนะครับ ที่พูดเรื่องนี้ทำไมเหรอครับ เรื่องของพรเนี่ยได้รับความสนใจ เพราะว่าอะไรครับ คดีเด็ดนะครับ หรือแม้กระทั่งวลีเด็ดของคนไทย
ว่าไงคะ
วลีเด็ดนะครับ ติดตาติดปากเลยคุณเดชานะ วันทองสองใจ เห็นไหมครับ
อุ้ย
นี่นะ วันทองสองใจนะครับ เป็นเสภาขุนช้างขุนแสขุนแผน
อ้าวขับเลยค่ะขับเลย
โอ้โหครับ เสภาขุนช้างขุนแผนเป็นตำนานนะครับตั้งแต่ไหนครับตั้งแต่สมัย กรุงศรีอยุธยาตอนกลาง
อืม
กวีเอกนะครับหลายคนเขียนเรื่องของขุนช้างขุนแผนที่ว่านี้เป็นตำนานแม้กระทั่งจนถึงปัจจุบันนี้ยังสร้างหนังสร้างละครกันอยู่แล้วก็ดังเปรี้ยงปร้างเปรี้ยงปร้างมีพระเอกมีวันทองเกิดขึ้นมาเยอะเพราะอะไรครับมันลักษณะคล้ายๆกันก็ว่าเป็นสังคมที่ว่าคนรับไม่ได้แต่คนก็สนใจ อย่างกรณีของขุนช้างขุนแผนวันทองสองใจเลยครับโอ้โหพูดสั้นนะที่บอยทัพพลสนใจเลยครับวันทองแล้วเป็นลูกเศรษฐีนะครับของเมืองสุพรรณบุรีใช่ไหมครับคุณนายชา
ค่ะ โอ้โฮ
สวยงามมากเก่งกล้าฉลาดนะครับแม้กระทั่งขุนแผนก็ยังรักขุนช้างก็ยังชอบอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายตัดสินใจงับตัดสินใจแต่งงานกับขุนแผนแต่ขุนแผนแสนสถานเจ้าชู้เหลือเกินสุดท้ายนะครับไม่เอาแล้วในที่สุดไปแต่งงานกับขุนช้างพอไปอยู่กับขุนช้างก็เจ้าเล่ห์เล่ห์เหลี่ยมเยอะมากเลยสุดท้ายนะครับไม่รู้จะทำยังไงบ้างความถึงพระวรรณสานะครับนี่นะบอกเลยนะครับว่าผู้ครองเมืองตกลงนะครับวันทองจะอยู่กับใครกันแน่ระหว่างขุนช้างกับขุนแผนแต่นางก็ตอบไม่ได้นะครับรักพี่เสียดายน้องนั่นก็คือว่าหลายใจสองใจสามใจอย่างเงี้ยนะครับทนไม่ได้สั่งประหารชีวิตก่อนที่จะประหารชีวิตเดินตามถนนมีตีกลองนำหน้าแล้วก็เอาดอกชบานะครับทัดหูว่าเป็นหญิงนี่ครับงามเมือง
ค่ะ ลังเล เออ ประจาน
นี่ครับเป็นการประจานแบบว่ากฎหมายตราสามดวงเห็นไหมครับเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องตำนานนะครับสืบเล่ามาตั้งแต่เรื่องของเนื้อขับกวีหรือแม้กระทั่งเสภาอย่างนี้มันเลยเป็นที่น่าสนใจว่าคนทำไมชอบบอกว่าคนนี่หลายใจ
อืม
อื
ด้วยความเคารพคุณสุวิทย์
มครับ ฮะ
ขุนแผนก็เมียเยอะนะว่าทำไมมาว่าแต่วันทอง
เหรอ
อ่ะ เป็นว่าในสังคมนะคะ
<laughs> นี่นะเออครับนี่แหละครับอืม
ก็ยังมีความไม่เท่าเทียมกันอยู่เยอะละค่ะแต่การผิดศีลข้อ ข้อสามเนี่ยเป็นเรื่องไม่ดีทั้งนั้น
เออเออ เออใช่ครับนี่ไม่ดีนะครับคือยกตัวอย่างเล่าให้ฟังอื่
สุดท้าย ใช กาเมสุมิจฉาจารานะคะก็ต้องมารับกรรม
ม เออครับ
พรเขาก็ยังบอกเลยอ่ะ
อืมครับ
เขาบอกว่าไม่อยากมีผัวแล้ว
เออ นั่นแหละครับอยากจบชีวิตแล้วเห็นไหม
อยากตายแล้วตอนนี้ เห็นไหม
เหมือนละคร
อืม ก็ไม่ดีละค่ะ
อืม
รักเดียวใจเดียวดีกว่า เหมือนคุณสุวิทย์นี่นะ
อืมครับฮะโอ้โห
แหมยืดเลยขนาดใส่เสื้อจีนยังยืดได้ ไม่ได้ใส่เสื้อยืดนะ นะคะ
เรื่องเมาเหล้าสุดท้ายก็เมารักตามมาก็มีปัญหาเช่นเดียวกันช่วงหน้านะครับเมาเหล้าอีกครับ
โหเจ้าบทเจ้ากลอนวันนี้
ตำรวจด้วย รวมทั้งข่าวสำคัญครับ ภรรยาคุณศรีสุวรรณจันยา
มาอีกแล้ว
งานเข้าครับถูกเรียกว่าร่วมแก๊ง
ค่ะ
ไปรีดทรัพย์คนอื่นหรือเปล่า
ตบทรัพย์ อืม
คุยโขมงบ่ายสามโมง เป็นข่าวทุกวันนะครับเรื่องของพฤติกรรมของตำรวจนะครับก็ไม่ดีอีกแล้วครับเมาเหล้าสุดท้ายก็เกิดอุบัติเหตุนะครับรถชนกับมอเตอร์ไซค์ปรากฏว่าลงมาตะโวยวายแล้วครับภาพที่เห็นอยู่นี้เมื่อกลางดึกประมาณสักตีตีสามกว่าๆครับได้เกิดอุบัติเหตุนะครับที่บริเวณปากซอยลับ
โอ้โห ตำรวจนะ
ถนนมายาเลียที่ตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีครับคนนี้เป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์นี่นะแล้วก็ล้มลงได้รับบาดเจ็บนะครับกู้ภัยกำลังช่วยเหลืออยู่นี่ครับมอเตอร์ไซค์คันนี้ที่จอดอยู่นี่ครับนี่นะ ปรากฏว่านะครับนายคนนี้เขาก็ขี่ชื่ออิสราวยศิลป์ครับน้องอายุสามสิบเอ็ดปีเท่านั้นเองแต่คู่กรณีคือขับรถกระบะคันนี้ คือนายวัชรินทร์ศรีธานาถครับอายุห้าสิบเอ็ดปีแล้วนะปรากฏว่านะครับคนที่เห็นเหตุการณ์พอรถนี่นะมาชนกันน้องเขาบอกว่าผมก็ขับไม่ได้ดีนะครับแต่ขับมาทางตรงแต่ตำรวจนะครับก็ขับมาอีกทางหนึ่งสุดท้ายนะครับแหกมาชนเลยพอชนไปปั๊บเกิดอุบัติเหตุแล้วนะครับโอ้โหนายคนนี้ลงมาครับบอกว่าเนี่ยนะ
โอ้โห ชักปืนขู่อีกเหรอ
เอตระโวยวายนะครับเมาเหล้าลักษณะอย่างนั้นหลังจากนั้นก็มีพลเมืองดีนะครับเพื่อจะมาช่วยดูด้วยว่าใจเย็นๆพูดจากันนะนะไปด่าพลเมืองดีอีกขึ้นไปรถอีกแล้วก็เอาอาวุธปืนออกมาชักเลยว่าเป็นใครรู้ไหมเนี่ยว่างั้นนะแล้วเอาไงกันแน่สุดท้ายนะครับภรรยาต้องมาห้ามนี่นะในที่สุดแล้วพลเมืองดีเขาก็ทนไม่ไหวครับทำให้คนเจ็บแล้วยังมาอวดศักดาเหรอเขาก็ไปขึ้นโรงพักไปแจ้งความเลยเอาผิดว่างั้นนะเพราะฉะนั้นนำนายพัชรินนะครับไปเป่าแอลกอฮอล์ปรากฏว่านะครับนี่นะสูงถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบห้ามิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
อืม ดีค่ะ
สูงมากครับเอา นะทราบทีหลังนะครับว่าเป็นตำรวจยศดาบตำรวจว่าอย่างนั้นนี่นะต้องเอาให้หนักนะครับเพราะว่าตำรวจทำแบบนี้นะครับก็เกือบทุกวันที่ไม่ดีคนที่ดีๆก็อยู่เยอะครับนี่แต่ทำได้ก็คือว่าอย่างนี้นะครับเมาคุณเดชา
โอ้โห เมาไม่พอไปชักปืนขู่เขาอีกอ่ะ
อืมครับ นั่นแหละนั่นแหละ
โอ้โห
อืม
อ่ะแวะไปดูพี่ศรีหน่อยค่ะตำรวจนำหมายเรียกไปให้กับภรรยาพี่ศรีแล้วนะคะไปถึงบ้านแต่ก็ไม่เจอพี่ศรีแล้วค่ะก็เลย
อ่า ครับ เออ อ้าวครับ อืม
ฝากหมายเรียกเอาไว้ให้ภรรยาด้วยนะคะเนื่องจากว่ากองบังคับการป้องกันการปราบปรามทุจริตและประพฤติมิชอบค่ะกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนำโดยท่านรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางท่านก็บอกว่าคดีตบทรัพย์ที่สังคมให้ความสนใจมากตอนนี้คืบหน้าไปแล้วนะเมื่อวานเอาหมายเรียกไปให้กับภรรยาของนายศรีสุวรรณจันยาที่หน้าบ้านพักก็เจอตัวภรรยาแต่ว่าไม่เจอพี่ศรีเลยก็เรียกว่าเดี๋ยววันที่สิบห้ากุมภาพันธ์มาด้วยนะเพราะว่าจะมีการสอบพยานอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เออ อืมครับ อืมครับ เออ อืมครับ เออ อื มครับ
ส่วนเรื่องนี้เนี่ยที่ทางด้านนายเสกสกลอัฏฐาวงศ์หรือว่าแรมโบ้อีสานเปิดเผยมาต่ออีกตรงนี้ตำรวจจะรับลูกต่อไปเลยหรือไม่ตำรวจก็บอกว่าก็ถือเป็นการเพิ่มน้ำหนักกับการทำคดีค่ะ
เออ อื มครับ
ก็ต้องเรียกอีกหลายคนเลยมีสสอีกคนนึงที่ถูกพาดพิงแล้วก็มีนายวอแหวนอีก
เออ เออครับ
คาดว่าเดี๋ยวความชัดเจนจะมากขึ้นมากขึ้น สิบสอง
เออ
กุมภาพันธ์นี้น่าจะมีการแถลงความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เอ อครับอ้าวมีความคืบหน้าต่อไปด้วยนะครับ
อืม
อาจจะมีตั้งสิบวง
โอ้โห
ที่ว่าแก๊งนี้ทำอยู่นะครับแม้กระทั่งกระทรวงยุติธรรมครับ
อุ้ย
วันดีเนี่ยนะวันไหว้ครับคุณอเนชามีเศรษฐีใจบุญอยากได้ตังค์เหรอครับ
ค่ะ
เดี๋ยวดูเป็นตัวอย่างเลยวันนี้แจกเบาๆสองล้านบาทครับ
โอ้โหเดี๋ยวกลับมาค่ะ
คุยโขมงบ่ายสามโมง
คุณสุวิทย์รายงานข่าวนี้เสร็จแล้วคุณสุวิทย์เตรียมด่าดิฉันเลยนะคะ
ครับอ่าครับ เรื่อง เอาด่าเรื่องอะไรล่ะเออ
<laughs> ฟังค่ะ คือคนนี้ชื่อว่าน้องพรหน้าตาก็คล้ายกันชื่อจริงชื่อว่าพรพันธ์อายุ
โอ้ อ้าว
สามสิบเจ็ด ปีค่ะ
อ้าว
ประสบภัยจากความมีเสน่ห์เหมือนกันกับน้องพรเลยค่ะ
ยังไงอ่ะ เออ อ้าว
ขนาดมีสามีแล้วก็ยังมีคนมารุมรักตั้งสี่ห้า
เออ
คน สุดท้ายไม่ไหวค่ะ ต้องเอา
เออ
ของที่ทำเสน่ห์หรือว่าของขลังไปคืนอาจารย์ค่ะบอกว่า
โอ้โห โอ้ย
ผู้ชายติดเยอะจัดหนูไม่ไหวแล้วจริงๆ
เออครับ
ผัวหนูก็ด่าอยู่ตอนนี้ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงๆนะนี่เล่านะไม่ได้อวดนะคุณพรพันธ์บอกว่าซื้อน้ำหอมมาไปทำเสน่ห์ลงรักลงนักหน้าทองอะไรมา
อืมครับ เออ
แล้วสุดท้ายมัน work อ่ะเนี่ยเอาทองแปะหน้าอย่างงู้นอย่างนี้
เออครับ
มันได้ผลจริงๆค่ะ ไม่บอกแล้วกันว่าทำที่ไหน พอทำแล้วอุ้ยผู้ชายตาม
อืม
ผู้ชายมาหลงรักใครเจอใครก็จีบค่ะ แต่ก็ทำไปชุดใหญ่เลยนะ
อืมครับ
ทั้งยกขันห้า ทั้งทำเครื่องรางของขลังสาริการินทองเห็นไหมแปะหน้าแปะตาหน้ากากทองอ้าวเต็มไปหมดเลย
เออ โอ้ครับ
จนสุดท้ายผัวจะซ้อมเอาค่ะ
เออ
ผัวด่าบอกว่านี่มึงมีผัวแล้วนะ
เออเออเออ
ยังจะไปคบกับคนอื่นอีกและไอ้แค่นั้นน่ะใคร
เออเห็นไหม
ก็หนูบอกเขาแล้วว่าหนูมีผัวแล้ว
น่า
แล้วมันว่ายังไง ผู้ชายบอกว่า
น่าเห็นไหม
มีแล้วก็จะจีบทำไมเหรอ เอาละอยู่กันไม่สุขแล้วค่ะ
เออ
ผัวเมียถามว่าพรทำไปทำไมก็บอกว่าตอนแรกผัวไม่สนใจจะทำให้ผัวรักผัวหลงผัวกลับมา
เออ ครับ เออ
แต่ปรากฏว่าคนอื่นมันมาด้วยสิ
เออครับ
มาสี่คนแน่
โอ
แม่เย้อะเลยค่ะ ตอนนี้ก็เลยเอาของขลังไปคืนแม่เขาหมดเลย
นะ เออ
เพราะว่าเขาทำมาให้เยอะจัด
เออ
รับมือกับความมีเสน่ห์ของตัวเองไม่ไหว
โอ้
อ่ะพ่อว่าไงล่ะคะคุณสุวิทย์ว่าไง
เหรอครับโอ้โหอีกแล้วเหรอ
มาแล้วสุนทรพี่ต้องมีกลอนมาอีกแน่เลยอ่ะ
เออ <laughs> วันทองสองใจอีกเหรอ
อ่าแต่ก็อยากจะให้คดีเรื่องราวของคุณใหม่
โอ้ย เออครับ
แล้วก็ในช่างกฤษเนี่ยเตือนสตินะคะ
เออ ครับ
ว่าใครจะทำตัวแบบพร
เออ ครับ
มันไม่ดีหรอก
นะไม่ดีแล้วครับ
สุดท้ายเสียใจกันทุกคนแล้วค่ะ
คุณเดชาเนี่ยนะ
กระชากสติกลับมานิดนึงสังคมตอนนี้นะ
เอ อครับ ดูข่าวก็เหมือนดูละครนะครับเพราะฉะนั้นไม่มีการจบง่ายๆนะครับแม้กระทั่งละครน้ำเน่ายังต้องมีการตอนต่อไปเอือ
อีกแล้วเหรอ อ ม ใช้วิจารณญาณด้วยค่ะเรื่องแบบนี้
ดูข่าวกันต่อนะครับข่าวดีจริงๆวันนี้วันไหว้ครับ พี่น้องคนจีนไหว้กันทั้งประเทศนะครับตามอัตภาพแต่นะครับได้รับทราบข่าวบอกว่าโอ้ปีนี้นะครับหลายที่นี่นะอู้ฟู่ว่าอย่างนั้นโดยเฉพาะเสียปรีชา
แจกตังค์เหรอ
ที่จังหวัดอุดรธานีนะครับแจกต่อเนื่อง
อุ้ย
ท่านผู้ชมดูภาพข่าวก็แล้วกันนะครับที่บ้านชื่อว่าสำลีเงิน อยู่ที่ถนนนิตโยเขตเทศบาลนครอุดรธานี คนนับหมื่นครับมาเข้าแถวรอเลยรอรับอังเปาจากเฮียปรีชาหรือนายปรีชาชัยรัตน์ครับท่านอายุเจ็ดสิบสี่ปีแล้วเป็นข้าบดีใจบุญนะครับเจ้าของโรงน้ำตาลเริ่มอุดรและก็อสังหาริมทรัพย์ในพื้นที่จังหวัดอุดร ทหารตำรวจนะครับต้องมาจัดแถวตั้งแต่เช้าเลยเพราะว่าพี่น้องประชาชนมาเยอะครับวันนี้เฮียปีชานะครับมานั่งรอเลยคุณนิรชานะครับแถวมาเลย
โอ้โฮ เฮียหล่อเลย
ซองอ่างเปาแดงๆอย่างนี้ซองละสองร้อยบาท รวมเงินทั้งหมดนะครับสองล้านบาทใน หนึ่งหมื่น ซอง นอกจากนี้นะครับมีการแจกเสื้อมังกรทองด้วยอีก หนึ่งหมื่น ตัวเหมือนกับเฮียที่ใส่อยู่ตรงนี้ได้ไปด้วยครับทั้งเงินแล้วก็ได้เสื้อด้วย โอ้โห มันมีความสุขมากนะครับฟังเฮียปีชาว่าวันนี้นะครับทำต่อเนื่องมาแล้วมันมีความสุขนะครับความทุกข์ก็ไม่มีได้เห็นพี่น้องประชาชนมีความสุขแบบนี้ว่างั้นเนี่ยนะแล้วก็บอกสัจธรรมชีวิตต่อไปด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเฮียปีชาก็ดีหรือญาติพี่น้องก็ดีผมนะครับอายุเจ็ดสิบกว่าแล้วพออายุแปดสิบเหรอไม่รู้เรื่องแล้วนี่นะไม่รู้จะตายเมื่อไหร่ไม่รู้จะไปยังไงเพราะฉะนั้นวันนี้มีความสุขเท่าที่ทำได้ก็ทำครับก็คือว่าแจกเงินให้กับคน พอเงินคนนะครับมารับตังค์อย่างนี้เศรษฐีก็บอกว่าแต่มีแต่ความสุขนะครับนี่นะเขาจึงบอกว่านะครับเรื่องของความสุขผู้ให้ก็มีความสุขผู้รับก็มีความสุขเพราะฉะนั้นการให้
โอ้โฮ ค่ะ เออ
ได้สุขหมดครับ
ค่ะ
ข้อสำคัญว่าจะให้มากให้น้อยแต่ถ้าสมมติว่าไม่มี ให้รอยยิ้มให้ความสุขให้คำพูดจาดีๆให้อะไรก็ได้ผมว่างั้นนี่นะโอ้ขอให้เฮียปีชานะครับนี่เจริญรุ่งเรือง นะครับแม้ถ้าไปอุดรธานีจะไปขอบารมีหน่อย
อืม โอ้โฮ คุณน่ะต้องแจกน้อง
ฮะ
ๆ แล้วค่ะวันเนี้ยคุณบอกให้เรายิ้มก็ได้ใช่ไหม
เออครับ เออครับ
งั้นบอกไปข้างบนทีมงานเลยค่ะ
อ้าว
สุวิทย์แจกรอยยิ้มอีกแล้วปีนี้นะคะ
อ้าวครับ
อะ เอาซองคืนอีกต่างหาก ก็ได้แต่มองค่ะว่าได้
ทำไม
Digital Wallet จากคุณสุวิทย์แล้ว เราจะเอาไปแลกซื้ออะไรได้บ้างนะคะ เขียนชื่อมาให้เรียบร้อยเลยน่ารักมากเลยค่ะ
ครับเห็นไหมเออชื่อนิรชาบอกหมดครับผมเตรียมแล้วอืม
มันคือแบงค์อะไรคะ
ครับ
แบงค์กงเต็กเนี่ยเหรอคะ
<laughs> แบงค์ดิจิทัลวอลเล็ต
อ๋อ
อืม
สำหรับตรุษจีน แล้วไปใช้ชาติไหนคะคุณสุวิทย์
ครับ ชาติหน้าครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะชาตินี้ใช้ไหม
เออรอรัฐ รอรัฐบาลเขาแจกนะครับอาจจะเป็นชาตินี้แต่ผมเนี่ยเอาไว้คุณนิรชาไปแจกไปใช้ชาติหน้า
รัฐบาลอาจจะไม่ใช่ชาตินี้เหมือนกันนะคะ คุณสุวิทย์
เออครับอ้าวเหรอ
อ่ะไม่แน่ใจแล้วค่ะ ยังไงก็เอาไว้ตายก่อนค่อยใช้เนาะ
ไปกดดันรัฐบาลนี่กันเนี่ย
<laughs> ได้หมื่นนึงแน่ เดี๋ยวชาติหน้าจะเอาไปซื้ออะไรคิดดูเลยวาดฝันตั้งแต่ชาตินี้เลยค่ะ
เอ อครับ นะ ก็ขอให้มีความสุขทุกท่านนะครับคุณนิชาก็มีความสุขด้วยนะครับวันนี้ท่านผู้ชมก็ส่งข้อความมาทาง
ขอบคุณนะคะ อื ม
Facebook ของเราไลน์ของเราเยอะนะครับก็ขอให้มีความสุขเฮงๆปังๆร่ำๆรวยๆทุกคน
จันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามช่องเก้าโมเดิร์นไนน์